สวัสดีครับทีมงานเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็เหมารถขึ้นภูชี้ดาวครับผม หกร้อยบาทไม่มีใครขึ้นกับเรา เราก็ขึ้นของเราเองครับผม เดี๋ยวเราไปชมความสวยข้างบนกันนะครับ Let's go เส้นทางก็คดเคี้ยวนะครับแล้วก็ทางไม่ค่อยดีนะครับถ้ารถมาเองก็คงจะพังนะครับ เหมาเขาได้ก็เหมามาเลยครับ นี่เราเหมามาในราคาหกร้อยบาทนะครับผม นี่เขาแชร์กันก็เฉลี่ยคนละร้อยกว่าบาท เดี๋ยวถ้าใครมาคนเดียวชายเดียวแบบเราก็อาจจะใช้ แบบเต็มระบบครับผม นี่คลิปนี้นี่เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยหกร้อยเนี่ย กดไลค์กดแชร์กันหลายๆเด้อ ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นภูชี้ดาวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับชมวิว อันนี้ก็บรรยากาศตรงที่มาจอดรถนะครับก็จะมีของขายด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา ไปพิชิตภูชี้ดาวกันเลยนะครับผม น่าจะเดินประมาณสักสามร้อยเมตรน่าจะได้นะครับ โอ้แต่ภูชี้ฟ้ากิโลหนึ่งเมื่อวานเนี่ยน้ำตาจะไหล พร้อมแล้วลุย ถึงแล้วครับทุกคน ภูชี้ดาว จังหวัดเชียงราย โอ้ ข้างล่างเห็นทะเลหมอกประเทศลาวด้วยนะครับ โอ้สวย เห็นทะเลหมอกไหมทุกคนเนี่ยขาวๆเนี่ย ทะเลหมอกประเทศลาวครับผม เดินมาก็เหนื่อย ต้นแล้วเนี่ย โอเคครับผม ด้านล่างของเราก็เป็นประเทศลาวนะครับก็มีทะเลหมอก อันนี้ก็ประมาณแปดโมงน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปสุดยอดมันข้างบนนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป พิชิต ด้านบนกันดีกว่า ตอนนี้ทั้งภูก็น่าจะมีเพียงเราคนเดียวครับเพราะว่าเขาลงไปหมดแล้ว หรืออาจจะมีกรุ๊ปใหม่ขึ้นมาก็ได้ สวัสดีไม่มีใครแย่งถ่ายรูปดิ เข้าร่มมันก็เย็นนะแต่ออกแดดมันก็ร้อน ยินดีต้อนรับสู่ภูชี้ดาว ถึงแล้วเว้ย โอ้แสงดีไม่มีใครแย่งถ่ายรูปเดี๋ยวไปหาถ่ายรูปกันดีกว่า ถึงแล้วครับทุกคน ยอดภูชี้ดาว อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายครับผม วู้ฮู้ โคตรสูงเลยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นประเทศลาวนะครับ ทั้งหมดเลย ฝั่งทางนี้ก็เป็นประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นแนวเขา ประเทศไทยของเรา โอ้เสียดายมาไม่ทันเช้าเห็นหมอกเลยนะ ทะเลหมอกสวยมากเลยครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปสักครู่นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนนะครับเดินไปยังจุด สูงสุดของที่นี่นะครับ ปกติเขาก็ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับผม เราตื่นไม่ทันครับ ก็เลยสายไป แต่ก็ดีไม่มีคนนะครับ ทะเลหมอกก็พอมีให้เห็นอยู่ นี่ครับผม ภูชี้ดาว จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่เป็นหลักเขตแดนนะครับ ของประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นทัศนียภาพนะครับผม มองเห็นภูชี้ฟ้าด้วยนะตรงนู้น เห็นงอนแหลมๆไหม นั่นแหละเนี่ยกลางกล้องเลยเนี่ยภูชี้ฟ้า นะครับแหลมๆกลางกล้องเลยนั่นแหละภูชี้ฟ้านะครับที่เราขึ้นไปมาเมื่อวานเนี่ย กลุ่มนู้นนะดูๆน่าจะเป็นภูชี้เดือนนะครับ แต่ภูชี้เดือนผมดูรีวิวมาก็เดี๋ยวรอบหน้าดีกว่า วันนี้ ภูชี้ดาวกับภูชี้ฟ้าแล้วกัน ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ นี่ก็เห็นทะเลหมอก ยังไม่หายเลยเนี่ย โอ้วิวสวยนะครับ ถ้ามาหน้าฝนน่าจะสวยไม่น้อยเลยนะเนี่ย <coughs> ถ้ามาก็บางคนก็โชคดีเห็นแบบนี้นะครับบางคนก็โชคร้ายบางทีเห็นแต่หมอกฟุ้งๆมองวิวอะไรข้างล่างไม่เห็นเลย แต่วันนี้เราก็ถือว่าดีนะครับแต่หมอก ควันที่มันเป็นไอ พี เอ็ม มันก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่วิวโดยทั่วไปก็ยังพอถือว่าโอเคอยู่ ถ้าไม่มีหมอกควันนี่จะสุดยอดกว่านี้อีกนะเนี่ย โอเคเราก็มาพิชิตภูชี้ดาวสำเร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปสักครู่นะครับก็จะลงไปแล้ว ตรงนี้ก็จะมีจุด ให้ชมประมาณสามที่นะครับก็จะเป็นแนวเขานะครับ ไปถึงทางด้านนู้นนะครับ อีกหนึ่งจุดแต่จุดไฮไลท์มันก็คือสะพานตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะเดินทางลงกัน พอดีต้องกลับ เอารถไปคืนเขาที่จังหวัดพะเยานะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมวิวประมาณนี้นะครับผม ขาเลาะนะครับผมทุลักทุเลทัวร์ แต่นี่เดินดีหน่อยเดิน เดินใกล้หน่อย แล้วภูชี้ฟ้าเลยโอ้ น้ำตาจะไหล นู่นนะครับที่โรงจอดรถของเราอยู่ด้านล่างทางนู้นเลย เนี่ยเวิ้งโล่งๆครับ ก็ให้พี่เขารอโชเฟอร์เหมาเข้ามาตั้งหกร้อยก็ให้เขารอไปประมาณสักสามชั่วโมงแล้วกัน <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ มีแรงเที่ยวก็มากันเด้อ ว่าจะเก็บตังค์ก็ไม่ได้มากันสักทีหรอกอันไหนพอมาได้ก็ออกมาใช้ชีวิตกันนะครับ เราก็จะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ มาเลย อย่าไปรอบางคนโอ้ต้องมีเงินต้องนู่นนี่นั่น พอมีแล้วมันพอกลับได้ก็มาเลยครับอย่าไปรอเวลาเวลามันเดินหน้าไปเรื่อย ครับออกมาใช้ชีวิตครับผมก็ มาใช้ชีวิตในแบบของผมนะครับ ประมาณนี้ครับผมทุลักทุเลทัวร์ขาเลาะ โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปสักครู่เราก็จะเดินทางลงกันแล้วนะครับ นี่ก็มีซากุระนะครับต้นปลอมนะ เขาก็มาตัดแต่งประดับให้ เกิดความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินลงข้างล่างทางนี้นะครับ เขตแนวตะลัวเนี่ยจนไปถึงนู้นนู้นนู้นก็เป็นของหลักเขตแดนไทยนะครับก็เดินชมวิวได้นะครับเป็นของภูชี้ดาวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้แล้วก็ถ่ายรูปกันประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับทริปนี้แล้วนะครับผม ยังไงเราก็เดี๋ยวเราเดินลงภูชี้ดาวนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับ กันที่จังหวัดพะเยานะครับเดี๋ยวใช้เส้นทางภูหลงถังนะครับวันนี้ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้ก็ ภูชี้ดาวก็ถือว่าสวยงามนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆมาเที่ยวที่อำเภอเวียงแก่นด้วยนะครับผมทริปหน้าเจอกัน เอ้ย อี พี ต่อไปเจอกัน พร้อมแล้วก็ขอลาตรงนี้นะครับภูชี้ดาว โอ้สวยงามจริงๆนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นี่ก็เกือบเก้าโมงแล้วครับเดี๋ยวเก็บคงเก็บของเดินทางกันต่อนะครับ โอเคบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เล่นเราเหนื่อยประมาณหนึ่ง นี่ครับโชเฟอร์ของเรามาแล้ว
เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรถมาถึงก่อนเนาะ
ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรถเรานะครับที่ เหมากันขึ้นมา หกร้อยบาทก็ ถือว่า อุดหนุนชุมชนที่นี่กันไปนะครับชาวบ้านก็จะจะได้มีอาชีพกันนะครับแต่ทางมันก็โหดจริงแหละรถ ถ้าว่ารถกงรถเก๋งมอเตอร์ไซค์ก็ อย่าหามานะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน โอเคครับผม หาของกินกัน
อะไรดี
เอากาแฟถ้วยหนึ่งก็ได้ครับ เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ เอาสีอะไรคะ
สีแดงก็ได้ นี่นะครับ
เมื่อวานพอดีเพื่อนมาด้วยเลยน้ำมันหมดที่ตรงที่ ถังมาม่าตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
แล้วมอเตอร์ไซค์มันแกก็ ไหลลงแกก็เลย มาไม่ได้
นี่ครับโอ้กาน้ำร้อน คลาสสิก
เป็นกาแบบ
นี่นะสุดยอดแล้วนะ ใครมาก็
เอาใส่ใส่เพื่อใส่อะไรมา
ไม่ต้อง น้ำข้างบนก็มีขายนะครับเผื่อใครสนใจ เดินมาเหนื่อยๆก็แวะกินได้นะครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องพกเงินสดก็ได้สแกนก็ได้นี่ <laughs> โอเคนี่ครับกาแฟร้อนนะครับ เดี๋ยวเรารอรถส่วนขึ้นมาสักครู่นะครับ แล้วก็จะลงกัน ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยนะครับผม รอพี่โชเฟอร์แป๊บหนึ่ง ขึ้นรถเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ สายแล้วเดี๋ยวจะได้เดินทางกันต่อไปที่ไหนก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศชิวๆนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นภูเขาที่เราไปมาตรงนู้นนะครับทะลุออกไปเลย บรรยากาศ รถก็จะมาจอดกันที่นี่นะครับผมแล้วก็เดินขึ้นประมาณสักสามร้อยเมตรน่าจะได้นะครับ อากาศดีมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางครับผม ใครจะขึ้นภูชี้ดาวนะครับก็ มาติดต่อตรงนี้นะครับนี่ ตรงป้ายสีฟ้าๆนะครับ อันนี้ทางขึ้นนะครับอยู่ตรงนี้ ก็ติดต่อตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เขา เรียกรถให้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ